เช้านี้จะพาเพื่อนๆเก็บผักสลัดกันจ้ะ ก็เป็นผักสลัดบัตเตอร์เฮดนะคะ ก็ปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ก็เราจะเก็บทั้งหมดเลยนะคะ เก็บทั้งหมดก็ในกระบะเลยค่ะ ถ้าเราเก็บผักสลัดเช้าๆนะคะ หรือถ้าเป็นช่วงเย็น ก็ผักเขาจะไม่ขมนะคะ เขาก็จะมีรสกรอบค่ะ ก็ได้หนึ่งตะกร้านะคะ หนึ่งตะกร้าก็หนึ่งกระบะค่ะ ก็ปลูกผักสลัดไว้กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บผักสลัด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า